สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่านพี่น้อง สบายดีสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องน้องไอรินเนาะ ก่อนกลับบ้านพี่น้องเอ้ย เหมาหลังซอกน้อยนี่ให้มันแล้วพี่น้อง ก่อนกลับบ้าน มาขึ้นโครงซอกน้อยนี่พี่น้องเอ้ย ขึ้นโครงหลังคาซอกน้อยนี่ให้มันแล้วพี่น้อง เหลือแต่ซอกใหญ่เนาะ เหลือแต่ซอกตัวนี้ ซอกตัวนี้ ตัวนี้ให้มันแล้ว ตัวนั้นแล้วแล้ว ซอกทางเหนือนะ กุฏิหลังเดียวมีอยู่สี่เนาะ มีอยู่สี่ซอกเด้อพี่น้องเอ้ย มีอยู่สี่โม่ สี่ซอก อันนี้ซอกน้อย อันนั้นซอกใหญ่ อันนี้ซอกใหญ่ ซอกกลางพี่น้อง มีอยู่หลายซอกเด้อพี่น้องเอ้ย หลายมุมหลายซอก ก่อนกลับบ้าน เหมาให้สำเร็จ กำลังใส่ขาวพี่น้อง มาใส่ขี้งัวเช้านี้เนาะ รอบบ่ายนี่ใส่ขาวพี่น้องเอ้ย ก่อนกลับบ้านเนาะพี่น้อง เหมาเฮ็ดซอกน้อยจนแล้วพี่น้อง กุฏิหลังเดียวมีอยู่สามสี่ซอก ได้แล้วแหละเหล็กนะ ได้แล้วแหละเหล็ก ไปบอกเพิ่นนะ เหล็กผู้มันขาดนั่นแหละ ผู้ว่าสิสั่งไว้หั้นนะ เฮ้ย บ่แม่นแบบนี้ คนละแบบ
เอ้า ทรงเดียวกัน แต่ว่ามันอันซื่อๆ อยู่สองข้างนี่ แล้วก็วางกลางทางหน้า
ทรงเดียวกัน หากคนละแบบ
นะ นี่มันแค่บ่กี่ต้นเอง โอ้โห มัน 20 ต้นแล้วทางหลัง สิเป็นทรงแบบนี้นะ
อันนี้ก็ 20 คือกันบ่จัก อันนี้ก็
ต่ำแบบนี้นะ เพียงกันเบิด แต่ว่า
อันนี้ก็แม่น 20 บ่จัก
3 6 9 2 4 16
หนึ่ง สอง สาม สี่
3 6 9 14 16 ต้น พี่น้อง สบายดีตอนแลงๆ นะ
บรรยากาศแลงยามแลงๆ ก่อนกลับบ้านพี่น้องเอ๋ย โธ่ มาเลือกเสื้อผ้าเลยพี่น้อง เลือกเสื้อผ้าเมือให้ลูกให้เต้าเลย เลือกเสื้อผ้าเมือให้ลูกให้เต้าเลย ฮะ เฮ็ดงาน ในกระสอบนี่แม่นเบิดเด้เสื้อผ้านี่
ได้มีลูกก็เอาเด้อ
เจ้าเอา สิเอาเมือแจกก็เอาไหม
คันเจ้าบ่ขี้คร้านถือ เอาละ บ่มีไผว่าดอก เจ้าบ่ขี้คร้านถื
อ แม่ปู่เพิ่นให้อยู่แล้ว เอาโลดโส่งโตนี้ หือ อ๋อ มีแต่โส่งผู้หญิงข่อยเบิ่งแล้วในหั่น
เด่น ใส่ก็ใส่เลย
นี่นะ นี่
ของพี่ ของน้องเอง
ฮะ เอาแล้วบ่อันนี้
เออ นี่ ยังไม่ดื้อ ของน้องเองพี่
แม่นเบิดอันนั้น บ่
พี่เรามาโฮมกันเอาไว้อันนี้ จากนี้เราโฮมกันนะ โอ้ฮัลโหล
มันบ่แม่นนะพี่ๆ ทางกระสอบพี้
มีแต่บาท
มีแต่อันของยาคู ในกระสอบน่ะแม่นโลด งมเบิ่ง
ฮัลโหลให้กัน
เลิกงานมา มาเลือกเสื้อผ้าพี่น้อง
ตาเดียวพี่ปีอยู่แล้วพอดีเอว
เออ มา คืออยู่หน่อย อยู่หันหน้ามาหาได้ขนาด
ครับ
อันนี้ก็ตีแตกเป่าแล้ว
เพิ่นสิเลือกชุดมาให้ลูกสาวกับเมียบ่เนาะ
นี่
เออ บ่ได้เด้อ มีแต่ของผู้หญิง
เอ้า เจ้าก็เอาเมือฝากป้าติเลย
ป้าไสะ
เอ้า ป้าไสซั่นน่
เปิ้นได้นะ เปิ้นคือ
ได้ เอาออกมานี่นะ นี่ เฮาสินุ่ง เสื้อผู้หญิงแต่ว่า มาบ่ได้แต่สิจัก หลายเติบ
คือเด้ บ่ ก็เดี๋ยวเมือให้แม่นเปิ้นก็เดี๋ยว
คือ ดำดีสีไม่ตก ตัวนี้จะไม่เอาครับ
กันหนาวเจ้าเอาแล้ว คักเลยแหละ ยามหนาวน่
ะ หมวกก็สองชั้น โอ้ย เดี๋ยวไปหากันคักเลย
เอาปิ้นออกกระดูกมันน่
ะ เป็นยังไงนะ คักแต่ว่า
มา สูตรเด็ด
สูตรเด็ด
ชั้วไก่
เมนูพิสดารพี่น้อง แซ่บลืมผัวนัวลืมกิ๊ก
เอาแบบแยกน้ำเด้อันนี้ แยกน้ำ
น่ะ ได้เฮ็ดจนได้เนาะไก่
เอ้ย ของอยากเนาะ แยกน้ำ
เมนูพิสดาร อันพิสดาร แซ่บลืมผัวนัวลืมกิ๊ก จี๊ดจ๊าดแน่จักหน่อย แล้วก็
อิหยังจี๊ดจ๊าดเลย ฮะ
เขามาเพิ่ม เอาน้ำมาเพิ่ม
มื้อนี้อาหารแซ่บเด้ ก่อนกลับบ้าน ย่านอันกินข้าวบ่อิ่ม <laughs> มื้อคืน
สิได้กินข้าวบ่เด้ ถ้ามื้ออื่นเนาะ
ว่ามื้อคืนนี่ฮู้เมือมา ฮู้เมือ
ไปยังละอันน่
ะ เอ้า น้ำซุปมันเนาะ
สูตรใดนี่น่
ะ อ้าว แยกน้ำหยังวะ
สูตรผู้ไทย
นั่นแหละ สูตรแยกน้ำ
ใส่ถ้วยมา
เห็นบ่มื้อคืนนี่ ตื่นฮู้เมือมาหิวข้าว ฮ้วย พลิกข้างนั้นพลิกข้างนี้
ก็บ่แจ้งจักเทื่อ
บ่ ก็บ่แจ้ง
มา มาพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันเด้อ อยู่วัดอยู่วาพี่น้อง เป็นสังกะรีวัดช่วงนี้
มีหยังอีกนี่ หมกหยัง หน่อไม้
หมกหน่อไม้
หมกหน่อ
หมกหน่อผู้ทั่งพี่น้อง
เป็นบัดโมงบ่ เหนียวตุ้ยๆ
แม่นมันบูดบ่ มันเหนียวนะ
ใส่ตู้เย็นเลย
ลงมา ลงมา
อาหารแซ่บเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
คือจะว่าต้มไก่
เอ้า กะต้มซั่วนี่
โอ้
โบ่งให้เขาทำให้กัน
โบ่งไม้พาย แมคโครก็ได้ เอิ้นแมคโครพี่น้อง
คน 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 คน
ใช้คนกะสี่คนนี้
นั่นแหละจ้ะ
บ่ต้องคนนะ มันเข้ากันพอแฮง
ปลาแดกได้เท่ากันบ่ซั่นน่
ะ เอ้า อยากจ้ำกะถอก
เฮ็ด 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 มา มากินข้าวนำกันเด้อ
เอาถ้วยนี้ด้วย
แซ่บบ่ เข้าบ่
อ๋อ อยู่ในนี่ก็มีถ้วยนี่หว่า
ถ้วยบ่หรือกระปุก
แล้วก็มีถ้วยหรือกระปุกเนาะ
โอ้ คันคายคอเด้ ควันธูปอูดหวาน
เอาปลาเอ็กมือ เอาเด้อ ขายหมดถุง
เด้อ หาคลิปอยู่นะเด้อ ให้ได้กินเด้อ
นั่นแหละ ถิ่มไปเลย
ตำครับ มา มาพี่น้อง
คนแรกเลยติ คนแรกเลย
คนแล้ว
เฮ็ดนี่
เป็นสีนี่เนาะ